สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับกับสรุปหวยรัฐบาล 2 ตัวล่างนะครับเลขท้าย 2 ตัวล่างงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 นะครับงวดที่แล้ว 38 เนาะ8338 นะครับผม 2 งวดติดกับ 38 นะครับ สูตรแรกนะครับมาครบ 7 ตัวมาครบ 2 ตัวล่างนะครับมี 6 8 2 5 0 1 3นะครับ <coughs> 2 ตัวล่างนะครับสูตรแรกก็คือ ได้นะครับ7ตัวมาครบ ที่ 6825013 นะครับไปดูสูตร 2 นะครับผม สูตรที่ 2 ครับ 2 ตัวมาครบนะครับ 7 ตัวมาครบ ได้นะครับงวดนี้คือ 7509812 อันนี้คือสูตรที่ใช้เมื่องวดที่แล้วนะครับ 7509812 สูตรที่ 2 นะครับ ได้นะครับผมสูตรรวมเนาะได้มา 7509812 2 สูตรนี้ชนกันที่ 8 นะครับผม 2 5 0 1 มาครบนะครับ2ตัวล่างงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ ทีนี้จับเด่นนะครับจาก 5 ตัวนี้นะครับจับเด่น จาก 3 ตัวแรกนะครับมา1ถึง2ตัวนะครับอันแรกได้750ก็คือสูตร7ตัวนั่นแหละนะครับผมอันนี้คือมาจริงๆนะมา1ถึง2ตัวด้วยซ้ำนะถ้าสูตรเดินดีนะแล้วก็เดินต่อเนื่องนะครับวันนี้นะครับ750มาตัว1หรือ2ตัวมาครบนะครับสูตรแรก สูตรที่2ครับ สูตรที่2คือสูตรนี้นะครับก็3ตัวนะครับมาครบหรือว่ามา1ตัว085นะครับเมื่อกี้750กับ085ชนกันเด่นที่05 05มาตัวหรือ2ตัวมาครบนะครับผม750กับ085นะครับชนกันที่05นะครับ ถ้าชนแล้วไม่มาคือ78ซึ่ง แอดแทนว่าไม่น่าจะใช่ <laughs> ส่วนตัวเราไม่น่าจะใช่นะครับ78ชนกันแล้วจับนะครับ5ตัวมาครบครับ5ตัวมาครบเด่น05นะครับอ่ะจับ0ถ้าเด่น0นะครับ5ตัวมาครบมี05 0 8 0 2 0 1ก็00นะครับ ถ้าเด่น 5 นะครับ มาครบนะครับ 50 58 52 51 ไม่รวมเบิ้ลนะครับผมไม่รวมเบิ้ลแอดไม่เน้นเบิ้ลนะครับไม่ชอบเบิ้ล สองชุดนี้มันชนกันที่05นะครับ แต้มดับนะครับแต้ม8ดับ แต้ม6ดับนะครับผม แต้ม8ดับครับ แต้ม6ดับครับ6ชุดนะครับชนชุดเดียวนะถ้าจับแบบนี้เลยนะ0550แล้วถึงได้ว่าทำไมถึงได้0550ตั้งแต่เว็บแรกที่แอป ดูสูตรนะครับผมแต้มได้นะครับผมแต้มเด่นก็ได้ เอาเป็นว่า สรุปเลขท้าย2ตัวล่างนะครับ <coughs> ที่มันมีขีดอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าไม่สามารถพิมพ์ลงไปได้ครับเป็นความรุนแรง <laughs> สรุปแบบนี้เลยครับสำหรับสรุปเลขท้าย2ตัวล่างงวดประจำวันที่1พฤศจิกายน2564นะครับเด่น0กับ5มาตัวถ้ามาครบนะครับ82501จับนะครับดับแต้มเหลือ6ชุดนะครับได้นะครับ ชุดเด่นคือ0550ชุดรองนะครับ4ชุดคือ02 01 58 52ไม่จำกัดหลักนะครับเอาเป็นว่า ขอให้โชคดีสำหรับหวยรัฐบาลเลขท้าย2ตัวล่างงวดนี้ครับโชคดีครับ